เก้า โอ้ โอ้กระโจนฉันแน่
ตัวอะไรวะน่ะเฮ้อ โห โอ้ของดี
เออวันนี้ ชนแม่งเลย
อ่า
กูจะเสียบมึงเป็นไม้ลูกชิ้นไอ้เหี้ยมึงเจอไม้ลูกชิ้นกู
อ๋อ ว้า
เรียบร้อยโง่ไอ้โง่นี่
โอ้โห
คือด้านหลังเลย
อ่า
แทงเข้าตัวเองแม่ง
อ๋อ
ตายห่าแล้วมึง โอเค
อ๋อ
มาทำไม
อึบอึบจุบอืม เอ้ย
ว่าแต่สี
นะ
เอ้ย
เฮ้ยจุบอืม
ตายเอ้ยมันงัดส้นตีนกูกูไม่ใช่ขาไก่
ฮ่า
ขนมเหรอไม่ใช่
ฮ่า
โอ้ <laughs> ใส่ตูดใส่ตูด
หืม อ่าอืมตัวอะไรวะน่ะ เอ้ยแถวนี้ไม่มีอะไรกินเลยหรือไงเนี่ยทำไมมันศพเยอะจังวะอ้า เออตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยหน้าแหลมแน่จริงก็เข้ามาเออ เออได้จัดให้ ก่อนอื่นกูขอไปหยิบอาวุธก่อนไม่มีทางฉันหรอกเฮ้ยอ้อ
ขายตัว เกะกะสายตานิดนึงขอ
อะไรบ้างวะเนี่ย เออฮะเฮ้ยจับงัก เฮ้ยจับงัก อ้อ เอ๊ะ ออกไปปล่อยจะปล่อยบอกให้ปล่อย ไอ้จับ อ้อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน่ารำคาญจริงๆอ้า อ้าอ้าลอง ได้เดี๋ยวจัดให้ไอ้ควาย เออ เมื่อกี้เรียกว่าไงนะ เฮ้ย
มึงคิดแบบกูว่ามันสีเปลี่ยนไปอ่ะไอ้
เฮ้ยงับ โง่แท้ว้าวคาเลยอ้า
โง่เนี่ย
ว้าวลา ไอ้เจ็บอ้า ไอ้เจ็บอ้า โอ้โหคาเป็นจิ้งจกเลย จังหวะนี้แหละมันไม่รู้หรอกว่าฉันมาหา เฮ้อ เอาแล้วนะโอวิแรปเตอร์จังหวะที่มันเออตัวอะไรวะล่ะ ไม่รู้นี่แหละเราจะกระโดดเกาะมัน เอ้ยตัวอะไรอะโอ้ยปล่อยไว้เฮ้ย น่ารำคาญจริงๆตัวนี้เอ้ย เฮ้ยโอ้ยปล่อยปล่อยไงเอี้ยว้าว โอ้ สวยสิไงอ่าโอ้ ไม่ไม่ ปล่อยแล้วเว้ยเฮ้ยจับ หนักหอ อ่าไม่ไงกูตายด้วย หนัก อ่า แต่พอมาก ไอ้หน้าแหลมถ้าเสียชื่อเสียงไดโนเสาร์กินเนื้อกันหมดเลยนะแกเนี่ย เจอกันหน่อย